ช่วงหนึ่งประมาณ1 ปีที่ผ่านมาค่ะมีคุณครูอัตราจ้างเข้ามาในโรงเรียนที่ในหมู่บ้านนะคะ
อืม
ค่ะ
จะเป็นเหตุการณ์ที่คือสนิทกับสามีของหนูมาก
อืม
ค่ะบางวันก็ไปส่งกาแฟให้กันซื้อขนมไปฝากอย่างเงี้ยค่ะบางทีคุณครูคนนี้ก็จะลงสตอรี่ในเวลาที่เราโทรหาสามีแล้วสามีไม่รับสาย
ค่ะ
อืม
จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ก็ดูมีความจงใจนะคะ
Club Friday.
ที่สุดของความเจ็บ
สวัสดีคุณหนูด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรื่องราวเจ็บๆค่ะที่สุดของความเจ็บค่ะหนูมีอะไรมาเล่าให้ฟังคะ
คือคบกับแฟนมา11 ปีนะคะอยู่ด้วยกันแต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันเพราะหนูก็ทำงานนะคะ
อืม
ค่ะ
คือเข้าเวรค่ะในวันหยุด
ครับ ครับ
และมีช่วงหนึ่งประมาณ1 ปีที่ผ่านมาค่ะมีคุณครูอัตราจ้างเข้ามาในโรงเรียนที่ในหมู่บ้านนะคะ
อืม
ค่ะ
จะเป็นเหตุการณ์ที่คือสนิทกับสามีของหนูมาก
อืม
ค่ะบางวันก็ไปส่งกาแฟให้กันซื้อขนมไปฝากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือสามีจะเป็นผู้นำหมู่บ้านค่ะ ค่อนข้างสปอร์ตแต่มีอายุแล้วนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
57ประมาณนี้ค่ะคุณครูสาว25ค่ะแล้วหลังล่าสุดที่หนูจับได้ก็คือคุยไลน์ด้วยกันตอน4 ทุ่มแต่เขาก็ขอโทษแล้วบอกว่าจะไม่ทำอีกแต่เหตุการณ์นี้มันก็ไม่หยุดนะคะ
อืม ครับ
มีมาเรื่อยๆหนูเคยโทรหาคุณครูคนนี้ขอร้องว่าหยุดพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เป็นผลอะไรเลย
วันนี้หนูต้องมีสติและต้องบอกตัวเองไปเลยนะคะว่าถ้าวันนี้ความสัมพันธ์11ปีของเรา มันต้องจบเพราะความนอกใจของผู้ชายคนนี้จริงๆเราเดินหน้าต่อไปยังไงดีนะคุยกับตัวเองคนเดียวค่ะวางแผนกับการใช้ชีวิตของเราเก็บหลักฐานทั้งหมดเพราะว่ายิ่งทำงานแบบนี้เนี่ยหลักฐานเหล่านี้สามารถทำได้ถึงขั้นเขาไม่มีอาชีพเลยยังเป็นไปได้เลยแต่ส่วนใหญ่อะหนูไม่ทำหรอก หนูสงสารสามี
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกค่ะเราควรจะมีไม้1ไม้2ไม้3ไม้4เอาไว้บ้างความอดทนต้องใช้กับคนที่คู่ควรค่ะถ้าอดทนและใช้กับคนไม่คู่ควร คนที่น่าสงสารที่สุดคือเรา
หนูมีความคิดอยู่สองแนวค่ะคือเขาไม่เคยบกพร่องต่อเราเลยเนี่ยค่ะแต่เขานอกใจเรามาเป็นปีแต่เขาก็ไม่เคยขาดเขาก็ยกให้เราเป็นที่หนึ่งแต่ทำไมเขาถึงตัดใจจากคนอื่นไม่ได้นี่ก็เป็นคำถามที่เราทำร้ายตัวเองคือไม่ยอมไปสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะพี่ถามหนูเหมือนกันหนูชอบตำแหน่งที่หนึ่งเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ หนูไม่ชอบตำแหน่งที่หนึ่งนะคะหนูอยากเป็นแค่คนเดียว
ค่ะ ถูกต้องภรรยาทุกคน
อืม
ค่ะ
อยากเป็นคนเดียวค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหนูยังคิดว่าไม่เป็นไรต่อให้เขาจะมีอีก 3-4 คนฉันเป็นที่หนึ่ง เขาถึงได้ใจไงคะว่าไม่เป็นไรเขาสามารถไปอยู่กับคนนั้นคนนี้คนนู้นคนนี้ก็ได้แล้วจะเอาอะไรอีกก็เธอได้เป็นที่หนึ่งแล้วไงพี่ถึงได้ถามหนูไงว่า happy เหรอกับการเป็นที่หนึ่ง
เออบางทีมันต้องมานั่งทบทวนสิ่งที่ตัวเองคิดเหมือนกันว่า
ค่ะ
ฉันอยากเป็นคนเดียวหรือเป็นที่หนึ่งเลขเรื่องนึงก็คือเราอยู่กันมา11ปีอ่ะแล้วเราก็รู้ว่าเขามีพฤติกรรมแบบเนี้ยเจ้าชู้มาตลอด
ค่ะ
มันเป็นไปได้นะว่า11ปีฉันทนมาได้ในปีเนี้ยปลายปีที่11ของฉันเนี่ยฉันก็มีสิทธิ์จะเปลี่ยนเหมือนกันนะว่าฉันไม่ทนแล้ว
ค่ะ
ความอดทนใช้แล้วหมดไปแล้ว
เออมันบอกพอแล้วพอแล้วบอก
อืม
อืม
ค่ะ คือไม่รู้สิเบสิกสุดของคนรักกันอ่ะก็รักกันไม่เห็นต้องทำร้ายกันเลยและการที่หนูพยายามจะหาข้ออ้างเลยค่ะว่าแต่หน้าที่อื่นเขาโอเคนะคะพี่พูดคำเดียวเลย
อืม
ค่ะ
นะแค่การนอกใจนะคะต่อให้ดีแค่ไหนการนอกใจทำลายล้างทุกอย่างที่เป็นข้อดีของเขาค่ะเพราะนี่คือคุณสมบัติเบสิกของมนุษย์คู่หนึ่งที่รักกันนะคะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ฝากวางไว้ด้วยคือเท่าที่ฟังจากวิธีเล่าแล้วก็วิธีที่พูดมา
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเกมของการเอาชนะอยู่ เบาๆอยู่เหมือนกันเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะนะครับไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราต้องแยกย้ายกับสามีแปลว่าเราแพ้ครูสาวคนใหม่เข้ามาไม่ใช่นะสมมติว่าเราเสียสามีจริงๆเนี่ยเราก็แค่ปล่อยคนที่ไม่รักเราคนหนึ่งไปเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
เพราะเขาไม่ได้รักเรามากขนาดที่จะแคร์หัวใจเรา
ค่ะ
ขนาดนั้น
คิดวนๆกับตัวเองค่ะและวันหนึ่งถ้าเห็นคุณค่าตัวเองมากพอน้องจะไม่ยอมเป็นของตายของใครเพราะฉันเป็นคนซื่อสัตย์ฉันควรมีสิทธิ์เลือกไม่ใช่ไปถามคนทรยศอยู่นั้นว่าเลือกใครอะตกลงเลือกใครอะ
ค่ะ
ฉันก็มีสิทธิ์เลือกของฉันเหมือนกัน
ฉันก็ทนมาตั้ง11ปีแล้วไง
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขล่ะครับไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความรักดีๆในชีวิตจริงๆหรือ
นะเป็นกำลังใจให้นะคะเข้าใจว่าเป็นเรื่องยากที่สุดเลยค่ะและความเจ็บปวดจากการถูกนอกใจเป็นความเจ็บปวดที่ทางการแพทย์
ค่ะ
บอกได้เลยว่านี่คือความเจ็บปวดขั้นสุดของคนรักกันสามารถทำร้ายทั้งร่างกายและสามารถทำร้ายจิตใจในเวลาเดียวกันเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนที่จะปลดปล่อยทำให้ตัวเรามีความสุขได้มากขึ้นก็คือตัวเราด้วยเหมือนกันนะครับฝากไว้ด้วย
นะคะ นะขอบคุณมากนะคะหนู
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณหนู
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณข้อคิดดีๆนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ที่สุดของความเจ็บ